เลย
สวัสดีครับเพื่อนๆเกษตร เดี๋ยววันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์การตอนกิ่งมะนาวครับ ขั้นแรก เลือกกิ่งก่อนนะครับ กิ่งมะนาวไม่อ่อนไม่แก่จนเกินไปนะครับ ยังไง ดูที่สีนะครับ ดูที่สีของกิ่งมะนาว เห็นไหมฮะ มันจะเป็นเขียวแล้วก็จะมีลายๆอย่างเงี้ยนะครับ ถือว่าโอเค แต่ถ้าอ่อนเกินไปก็คือจะเป็นสีเขียวๆอย่างเงี้ยนะครับ เขียวแบบนี้อย่างเงี้ยตอนไม่ได้นะครับ หรือดำ หรือถ้าเป็นกิ่งดำๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่แนะนำนะครับ อ่ะไม่การเสียเวลาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นแรก ดึงใบออก เก็บใบออกให้หมดครับ จะได้ไม่เกะกะ อุปกรณ์ มีดคัตเตอร์ ปาดเลยครับ อ่า ปาดให้อยู่ใต้ใต้ตานี้นะครับ เริ่มเนี่ยปาดเลย เลือกกิ่งได้แล้วก็ปาด มดแดงมาแล้ว มันห่วงบ้านมัน ต่อไปจะเลี้ยงไข่มดแดงแล้ว จะไม่ปลูก ไม่เอาลูกมะนาวแล้ว
อืม
ขั้นที่สอง ห่างกันประมาณหนึ่งเซนนะครับ กดแรงนิดนึง หน้านี้ดีหน่อยนะครับ เปลือกเขาจะหนา นี่ เห็นไหมครับ ลอก มันปอกง่าย เปลือกหนาปอกง่าย แต่ถ้าเป็น หน้าแรงอะไรเนี่ย เปลือกเขาจะปอกยาก เปลือกมันจะบางๆ เสร็จแล้วครับ ขูด หรือไม่ขูดก็ได้นะครับ แต่ผม แต่ผมจะขูด ปกติก็คือจะขูด อ่ะ เสร็จแล้ว ต่อไป สิ่งที่เราทำมาแล้ว ตุ้มตอน เรามาใช้ประโยชน์กันตอนนี้แหละครับ อ่า ปาดครึ่ง เตรียม เชือกฟาง บีบนะครับ บีบ นี่ เอาแค่หมาดๆนะครับ แหกมาที่นี่ แหก แหกเป็นไหมพี่น้อง แล้วก็มาหุ้ม หุ้ม เห็นไหม หุ้มมันอยู่ตรงกลางนะครับ บีบ ดันข้างล่างขึ้นไป วืด บีบให้แน่นๆ เชือกฟาง เชือกฟางหนาไปนิด ฉีกก็ได้ ประหยัด เพื่อความประหยัด ออน เหมือนเดิมนะครับ พันสองรอบหนึ่ง สอง ดึง เห็นไหมอยู่ปึ๊ดเลยครับ ไม่รู้ไปไหนหรอกถ้าพันสองรอบ แต่ถ้าพันรอบเดียวมันจะลื่น จะลื่นกลับถอยกลับ ให้พันสองรอบนะครับ อ่า มันจะไปอยู่ตรงไหนก็ช่างมันโอเค เสร็จแล้วครับพี่น้อง ง่ายๆครับ ไม่ต้องไปซื้อ ตอนใช้เองอีกประมาณสักเอาง่ายๆสี่สิบห้าวันถึงสองเดือน เดี๋ยวมาดูกันอีกที นะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ